เพิ่นเพิ่นบ่ฮู้แนวใดเพิ่นสิเอาออกเอาออกเลยพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อแม่ค่ะทางช่อง YouTube ของพี่เขมกมลชัยรถแห่เจริญศิลป์นะคะ เปิดภาพมาที่บรรยากาศแม่ๆกำลังจัดเตรียมขนมผลไม้ค่ะ ของหวานของข้าว เตรียมใส่บาตรค่ะ
เฮาสิแจ้งใส่บาตร
เปิดคลิปมาอีกแล้ว เอาต้องทำยอดเด้
มันได้หลายคลิปเนี่ย พวกอายเขาตื่นแล้วบ่เนี่ย
จ้ะ
พวกอายเขา
ตื่นแล้ว นี่มาซอยงานกันเลย
ความรู้สึกว่าบ่เป็น
พี่ก็บอกว่าเป็น
แล้วสุดท้าย
ค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ เดี๋ยวก็เก่ง
ใช่ก็คือเรื่องเงินเล่นนะเล่นหนังแล้ว
ตอนนี้ก็เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดค่ะพี่น้องค่ะ อ่ากับเขาวที่สั่งไว้ท่านไหนมานะคะ แม่ครัวยังไม่มาส่งนะคะ ไอ้ไส้หนูนางก็ติดแล้วค่ะพี่เขมนะคะ
เพิ่นยางแค่ผมคะ เพิ่นยางเพิ่นยางแค่ผมเพิ่นบินบาทแค่ผม
โอ้ผัดบ้านนะบ้านนู้นนะ
เพิ่นยางแค่กันนั่นบ่ค่ะโอเค
ถ้าเป็นยางมันก็ยางได้บ่ยากได้หรอค่ะ เขาจะบอกเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดนำได้เบิด
อ้าวอาจารย์โอมกับอาจารย์เปิด
เพิ่นก็ได้อยากแจ้งไปได้เพิ่นก็บ่ยาก
มาแล้ว
คือแต่เสาครับ ผมก็จะฝืนมาแต่มุกครับ
ครับ
ได้อีก
เอ่อ มุกยังกะ
ขึ้นมุกมา
มุกยังกันนะ มุกยังกะเข้ามาแต่มุกยัง
ขาเลยค่ะอาจารย์
ว่าเปิดโอกาสให้พี่บอกว่าได้ว่าเปิดโอกาสให้คิดก็เลยไหม เอาค่ะทีมงานอาจารย์นะนักดนตรีทีมงานเจริญศิลป์เท่าค่ะ สงสัยรถกับเขากำลังสิมาค่ะไอ้กำลังบอกค่ะอย่างเงี้ยไปเบิ่งก่อนค่ะ พาพี่น้องตามติดชีวิตพี่เขมกมลชัย ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะ วันนี้เช้านี้ วันดีๆอีกหนึ่งวันค่ะ บอกทางเพิ่น สำนักงานรถแห่เจริญศิลป์ค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านดอนฮี อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรค่ะพี่น้องค่ะนี่ติดถนนใหญ่ค่ะ อยู่ใกล้ๆอั่นโรงเรียน ยับไปจักหน่อยเป็นโรงเรียนบ้านดอนฮีค่ะ ใกล้ๆยูเทิร์นเลย
วุ่นวายเลย
สู้ๆค่ะ
วุ่นวายเลย
ขอให้ทุกอย่างราบรื่นค่ะวันนี้
ต่อไปนี้ไม่เอาแบบนี้แล้ว แม่เราเป็นผู้ประสานงาน
ค่ะ
กับข้าวจ้างเขาเฮ็ด
อันนี้เป็นเทื่อแรกบ่ค่ะอ้ายที่จ้างรถเฮ็ดเนาะค่ะ เพราะว่าปกติก็สิเห็นทีมงานแม่ครัว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปกติปกติ
เราก็จะทำกันเองนะคะ ปกติ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ อ๋อ อิหยังก็ผิดพลาดได้ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว เราก็แก้ไขปัญหาให้ดีที่สุด ย่างไวคักค่ะพี่เขม ย่างนำก้นก็บ่ทัน ทำบุญด้วยกันนะคะวันนี้ พ่อพ่อแม่ผู้รับชมคลิปนี้นะคะ มาแล้วค่ะ
ลายบ่อมพุ่นละข่อย
มาแล้วค่ะ รถกับข้าวมาแล้วนะคะ บรรยากาศภาพรวมค่ะ ณ เวลาตอนนี้ค่ะ ค่ะ ฝากพี่ตอนน้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องพ่อๆแม่ค่ะ เดี๋ยวพ้อๆกันต่อไปในคลิปต่อไปนะคะ